สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เมย์จะไปทำสวยกันก็คือเมย์จะไปฉีด fat ที่หน้านะคะ อันนี้คือเหนียงก่อนที่จะฉีดปกติเวลาที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอ่ะมันจะลงที่เหนียงก่อนอย่างแรกเลย ก็เมย์จะไปทำที่ THE KLINIQUE นะคะเขามีสาขาใหม่ที่มาเช่ทองหล่อเนี่ยทุกคนมันคือมุมถ่ายรูปยอดฮิตของตอนนี้คลินิกอยู่ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ก้านก็มาทำด้วย ข้างในเขาตกแต่งได้แบบมินิมอลมินิใจมากทุกคนคือสามารถแบบมาถ่ายรูปได้เลย แต่งเป็นโทนออกสีแบบครีมครีมนัวๆขาวๆอะไรประมาณนี้ อย่างแรกที่เมย์มาทำนะคะ Cool Laser เป็นทรีทเมนต์หน้านุ่มกระจ่างใสลดสิวนะคะ ตัวนี้จะเป็นการผลักวิตามินลงผิวด้วยความเย็นนะคะ เวลาทำก็จะมีความรู้สึกเย็นๆสบายๆ คือเมย์ชอบอันนี้มากเพราะว่าแบบมันสบายมากๆอะและอีกอย่างหนึ่งคือตอนสุดท้ายอะเขาจะมีเป็นบริการนวดหน้าด้วยทุกคนคือเมย์ชอบอันนี้แบบที่สุดแล้วชอบมากๆ หลังจากทำทรีทเมนต์เสร็จนะคะ ต่อมาเมย์จะมาฉีด fat นะคะสำหรับ fat ที่เมย์ฉีดครั้งนี้มันจะเป็น fat bomb นะคะ เป็น fat ที่ฉีดสลายไขมันแบบพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ก็คือลงเร็ว เวลาฉีดไม่แสบเลยทุกคนสำคัญก็คือไม่บวมด้วยนะคะ แล้วคุณหมอก็คือมือเบามาก การก็มาทำทรีทเมนต์ที่หน้าแล้วก็มาเลเซอร์ขนที่หนวดนะคะ จะเป็นแบบแยกก้านบอกว่าไม่เจ็บเลย หลังจากทำเสร็จออกมาข้างนอกพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะคะ คือบรรยากาศดีมากที่หน้าร้าน และถ้าเกิดใครที่ถ่ายรูปเช็คอินในมุมนี้ทาง THE KLINIQUE เขามีโปรโมชั่นนะคะ รับไปเลยเลเซอร์ขนฟรี 1 ครั้งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รู้สึกหน้าใสขึ้นมาก รู้สึกว่าหน้าเรียวลงขึ้นเยอะเลยทุกคนไว้มาอัปเดตกัน